โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ mvp สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลา ห้าทุ่มตรงครับฟุตบอลลีกโรมาเนียนัดเปิดฤดูกาลเลยนะครับเมตาโลโกบุสบูคาเรสทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับยูนิเวอร์คลูสครับเมทาโบโลโบกุสเนี่ยจบอันดับ ห้า ในลีกาสองนะครับก่อนจะเพลย์ออฟเอาชนะโปลีไอซี่ประตูรวมมา สองหนึ่ง ได้เลื่อนชั้นมาลีกสูงสุดนะครับมิไฮเทยากุนซือครับก็มีจอร์ดคาราเมล่าคุมเกมรับตรงกลางมีจูเลียมารันเฮามิดฟิลด์บราซิลนะครับอเล็กซานดูอีริเมียครับสามแนวรุกก็เป็นดากอสฮุยบานรัสวานมิเลียกองหน้าเซฟานวีซิตหัวหอกชาวเซอร์เบียนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับยูนิเวอร์คลูสจบอันดับ สี่ ฤดูกาลที่แล้วครับ อุ่นเครื่อง pre-season มา สี่ นัด ฟอร์มไม่ค่อยดีครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ก็ ไอออนชาซูกุนซือนะครับ ก็มีริชาร์ดไอดาคุมเกมรับ มีอเล็กซานดรูชิปชูกัปตันทีมอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีดันนิสพลอย แนวรุกเนี่ยก็มีอิซุปมาซาลูนะครับกองหน้าวิโคตเล่นกับอเดลเบนทาเลบหัวหอกชาวตูนิเซียครับ เจอกันฤดูกาล หนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปนู่นเลยครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ในลีกาสอง ตอนนั้นเป็นฤดูกาลโควิดเล่นนัดเดียวนะครับยูนิเวอร์ครูซเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองยูนิเวอร์ครูซบุกมาเป็นต่อแม่อาจจะเพิ่งเลื่อนชั้นมาก็จริงแต่ว่าเมตาโลโกบุสบูคาเรสต์ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าดูจากฟอร์มวันที่ชนะโปลีไอซี่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมา และแถมเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาลยังไงเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับ น่าจะคึกพอสมควรครับ แถมอุ่นเครื่องมาก็ดีด้วยวัดใจเมตาโลโกบุสบูคาเรสต์ชื่อยาวครับ จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองนะครับ ให้เชียร์เมตาโลโกบุสบูคาเรสต์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย